เอ็มบัปเป้นะครับเมื่อวานนี้โชว์ world class อีกแล้วนะครับในเกมอุ่นเครื่องนะครับก็ยิงไป 1 ประตู แล้วก็จ่ายอีก2แอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับก็ถือเป็นการยิงโชว์แฟนๆของมาดริดเลยนะครับหลังจากที่เพิ่งมีการประกาศตัวอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเกมอุ่นเครื่องครับทีมชาติฝรั่งเศสครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมชาติลักเซมเบิร์กครับและนี่คือการจัดตัวของทางดิดิเยเดชองนะครับเล่นในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูครับเป็นไมค์เมนยองนะครับแบ็คขวาชูสกุนเด้คู่เซนเตอร์เป็นอูปาเมกาโนจับคู่กับโคนาเต้ครับแบ็คซ้ายเตโอเอนองเดสครับมิดฟิลด์แดนกลางนะครับก็มีทางยูซุฟโฟฟาน่าจากโมนาโกครับเล่นร่วมกับอองตวนกริสมันแล้วก็เอ็นโกโลกองเต้ครับแผงเกมรุกครับมีโคโลโมนี่เป็นปีกขวาครับแล้วก็หน้าตัวเป้าครับเป็นทางมาคัตตูรามจากอินเตอร์ส่วนด้านซ้ายครับแน่นอนครับประจำการฝั่งนี้ต้องเป็นกัปตันเอ็มบัปเป้เลยครับ และในเกมนี้นะครับฝรั่งเศสก็เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับถล่มเอาชนะทีมชาติลักเซมเบิร์กไป 3-0 นะครับโดยเกมนี้ครับเอ็มบัปเป้มีส่วนกับทุกประตูครับโดยประตูแรกนะครับลากขึ้นมาจากทางด้านซ้ายของกรอบเขตโทษครับก่อนที่จะตักมาในกรอบเขตโทษนะครับที่เสา2และเป็นทางโคโลมัวนี่นะครับโหม่งเข้าประตูไปนะครับฝรั่งเศสนำ 1-0 จากนั้นนะครับฝรั่งเศสได้ลูกเตะมุมนะครับแล้วก็เล่นสั้นกันนะครับกรีซมันกับเอ็มบัปเป้จ่ายต่อนะครับไปให้กับตัวทางโจนาธานครอสแล้วก็ยิงเสียบใต้คานเข้าไปอย่างสวยงามครับประตูนี้งดงามมากครับแล้วก็เป็น2แอสซิสต์ของเอ็มบัปเป้ครับสุดท้ายครับในช่วงท้ายเกมครับตัวสำรองอย่างบาโคล่านะครับรุ่นน้องในสโมสรทางเปเชของเอ็มบัปเป้นะครับก็ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็เป็นเกมเดบิวต์เขาด้วยนะครับจ่ายบอลให้กับเอ็มบัปเป้ยิงในกรอบเขตโทษหักข้อเข้าเสาแรกเข้าไปนะครับจบเกมนี้ฝรั่งเศสเอาชนะทีมชาติลักเซมเบิร์กไปสบายๆครับ3-0ครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งโมเมนต์แห่งความประทับใจในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับไอ้หนูแบรดลีย์บาโคล่านะครับไอ้หนุ่มจากเปเชเด็กดาวรุ่งวัย 21 ปีครับได้ประเดิมสนามเกมแรกในนามทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ครับลงเล่นไปในนาทีที่ 81 ครับแทนที่ของมาคัตตูรามแล้วใช้เวลาอยู่ในสนามเพียงไม่ถึง 5 นาทีนะครับแล้วก็มี1แอสซิสต์ครับจ่ายบอลให้กับทางเอ็มบัปเป้ยิงเข้าไปนะครับนับว่าเป็นการเดบิวต์ที่ไม่เลวเลยครับสำหรับไอ้หนูบาโคล่าครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดเลยครับสำหรับทางเอ็มบัปเป้ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเล่นเป็นพระเอกคว้ารางวัล Man of the Match ไปนะครับแล้วก็นี่นะครับ เมื่อวานนี้สโมสรอย่างเรอัลมาดริดครับปกติครับไม่ค่อยได้โพสต์นะครับเรื่องของ ผลการแข่งขันในทีมชาติต่างๆครับแต่หลังจากการเซ็นสัญญาเอ็มบัปเป้ครับเมื่อวานนี้ก็โพสต์โชว์รูปนี้ครับรูปที่เอ็มบัปเป้ใส่เสื้อทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็มีการโพสต์ว่าฝรั่งเศสชนะลักเซมเบิร์ก 3-0 แล้วก็มีการแท็กเอ็มบัปเป้ครับแท็กคามาวินก้าครับแล้วก็ทางเอ็มบัปเป้นะครับก็มีการส่งหัวใจสีขาวนะครับไปให้กับโพสต์นี้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าหวานชื่นเหลือเกินครับมีความสุขมากครับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดณเวลานี้ครับ สำหรับสถิติในตอนนี้นะครับของทางเอ็มบัปเป้ในการลงเล่นทีมชาติฝรั่งเศสนะครับเขาลงเล่นไปแล้ว 78 นัดนะครับยิงประตูให้กับทีมชาติฝรั่งเศสไป 47 ประตูนะครับตอนนี้นะครับสถิติตามหลังอันดับที่ 2 อย่างเธียรี่ อองรีอยู่ 4 ประตู แล้วก็ตามหลังนะครับสถิติสูงสุดของทีมชาติฝรั่งเศสอย่างโอลิเวีย ชีรูอยู่ 7 ประตูด้วยกันนะครับก็ถือว่าใกล้มาแล้วนะครับในเรื่องของการที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดของทีมชาติฝรั่งเศสตลอดกาลครับสำหรับเอ็มบัปเป้ครับ สำหรับทีมชาติฝรั่งเศสของเอ็มบัปเป้ครับในยูโร 2024 หนนี้นะครับถูกจัดให้เป็นเต็ง 2 นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับยังมีโปรแกรมเหลือในการอุ่นเครื่องอีก 1 นัดด้วยกันนะครับนั่นก็คือวันที่ 9 มิถุนายน ซึ่งฝรั่งเศสจะเล่นที่บอกโดครับเจอแคนาดา แล้วจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ยูโรอย่างเป็นทางการนะครับโดยเกมแรกครับฝรั่งเศสจะเล่นในวันที่ 17 มิถุนายนนะครับเจอกับออสเตรีย เกมที่ 2 ครับ 21 มิถุนายนเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็วันที่ 25 มิถุนายนครับเล่นในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเจอกับโปแลนด์ครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าฝรั่งเศสชุดนี้นะครับชุดที่นำทัพโดยเอ็มบัปเป้เป็นกัปตันทีมแบบนี้นะครับจะไปได้ไกลขนาดไหนในยูโร 2024 นะครับแต่ก็ถือเป็นชาติที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทางฝรั่งเศสไม่คว้าแชมป์ยูโรมาแล้วนะครับ24 ปีเต็มๆนะครับครั้งสุดท้ายย้อนกลับไปโน่นเลยครับปี 2000 ในยุคของซีดินซีดานเธียรี่ อองรี ดาวิดเทรเซเก้ ดิดิเยเดชองพวกนั้นเลยนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าครั้งแรกในรอบ 24 ปีสำหรับถ้วยยูโรเอ็มบัปเป้จะสามารถคว้าได้หรือเปล่านะครับและเจ้าตัวเองก็ตอนนี้ถ้วยยูโรยังไม่เคยได้นะครับแต่บอลโลกสามารถคว้าแชมป์ได้แล้วละครับก็ต้องมารอดูกันละครับว่าเอ็มบัปเป้จะพาฝรั่งเศสก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ยูโรหนนี้ได้หรือเปล่าครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับคีเลียนเอ็มบัปเป้คิดว่าเขาจะสามารถพาฝรั่งเศสชุดนี้คว้าแชมป์ยูโรได้หรือไม่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ขับนะครับแนะนำนี่เลยนะครับ Suzuki Easy Drive นะครับเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆนะครับผ่อนสบายๆในสไตล์ของคุณนะครับแล้วก็เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่าแบบนี้นะครับดอกเบี้ย 0% หรือขับฟรี 90 วันครับหรือเลือกผ่อนนานสูงสุดถึง 99 เดือนแบบไหนก็คุ้มนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปได้เลยครับที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็หากใครสนใจก็เพิ่มเติมได้เลยครับที่ www.suzuki.co.th ครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ